ผ้าขาดง่าย ไม่เข้ารูป ไม่กันฝน แนะนำลองดูผ้าคลุมรถ P A C ของเราสิคะ ของเราใช้ระบบเชื่อมด้วยไฟฟ้าไร้รอยต่อ น้ำไม่สามารถเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ทดสอบกันมาแล้วเลย นี่แบบเย็บน้ำซึมเข้าเห็นไหม ถ้าเป็นแบบเชื่อมด้วยไฟฟ้าของเรา นี่เลยค่ะ น้ำไม่ไหลผ่านไม่ซึมเข้าตามรอยตะเข็บอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ของเราไม่ปลิวลมด้วย เพราะเราใช้ยางยืดเส้นใหญ่รอบคันเลย นี่คือรีวิวเล็กๆน้อยๆจากลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ กันฝนได้จริง กันน้ำได้จริง สังเกตง่ายๆของเราต้องมีโลโก้รูปดาวสีฟ้าจ้า อันนี้เป็นรีวิวจากลูกค้าของจริงเลย ของเรามีหลายไซส์หลายขนาดไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถ เอส ยู วี รวมไปถึงรถตู้ด้วยค่ะ เห็นสรรพคุณขนาดนี้แล้ว ถ้าอยากลองใช้ด้านล่างของคลิป มีช่องทางการติดต่อหลายทางเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมาลองรถ ลองคลุมเอง สัมผัสเนื้อผ้าจริง ของเรามีหน้าร้านค่ะ อยู่ที่เพชรเกษม ยี่สิบสองทับหนึ่ง หรือโทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยจ้า